โอเคครับ ง่ายสุดครับทุกคน นี่อยู่กับผม mzg channel กันอีกแล้ว โอเคครับ วันนี้เรากลับมาเล่นเกม Final Fantasy Dissidia กันนะครับ <laughs> ยายผมไม่ได้เล่นไว้สนานเลย ก็ถ้าเกิดเป็นคนติดตามผมเก่าๆนี่น่าจะรู้ครับ เมื่อก่อนผมติดเกมนี้มากจนกระทั่งผมเลิกเล่นแล้วก็มาเล่นนั่นบริโลแทน <laughs> ผมลงไปเมื่อหลายเยอะละ สองคลิป เป็นพี่คลาวไปคลิปแรก แล้วก็เล่นพี่ฟิเลียนไปคลิปที่สอง ถ้าเกิดใครไม่ดูก็ไปดูได้นะครับ ตัวไอบริเวณมุมขวา ผมจะทิ้งไว้ให้ โอเค วันนี้จะมาเล่น Yuna กัน นางเอกจากภาค10เปลี่ยนลุคก่อน โอเค เริ่มเลย โอเคครับ Yuna ปะทะติฟ่านางเอกจากภาค7เมียของพี่คลาวเอง โอเค ปิ้งนะ สวย เอ้ยโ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 อ้ยอ้า นางแกสาวสวย ตีตี Yuna รับไม่ได้ ฟุ่ม ฟุ่มปั๊ม เฮ้ยหลบได้นี่จะเปี้ยง โลจะแตกแล้วโลแตกเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เลย พิง อะไรอะ โอเค ซัมมอนมันเจ๋งดีครับ เพิ่มทีละ60 60พลังโจมตีเพิ่มทีละ60โอ้ยอ้อ นางแกสาวสวย เอ้ยเอ้ยเออ ปั๊บปั๊บปั๊บ หลบได้เหรอจุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเปี้ยง เฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวไปสวยๆเพียง หลบได้อีก เฮ้ยเพียงหลบได้อีกโอ้ยหลบได้เว้ยอุ้ย โลแตก 3,574 ฮิต Victory ปิ้ง ฉันชนะแล้ว ผู้สวรรค์ฉัน สวยนะครับ ชุดแต่งงาน สวยดิ โอเค ต่อไปพระสิดาน ไทรบาว อะไรก็ช่าง เป็นพระเอกจาก Final นี่เอง มาเลย อุ้ย เดี๋ยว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  นี่ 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 จำชื่อสัตว์อสูรไม่ได้แฮะ เออใครจำได้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ นี่ โลแตก เจ๋งดีแฮะโอ้ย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 เอ้า รังแกผู้หญิง เดี๋ยวแจ้งผัวมาจับเลยเอ้ยเอ้ยนี่ ปั๊บปั๊บปั๊บเปี้ยง ชึบ ฮิรัต อุ้ยซอยเทรนเออ ชื่ออะไรนะชื่อ ปึ๊บต้องสวยทุกท่วงท่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยป้องกันได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้า เฮ้ย ไม่ ไอ้ไอ้ โอ้ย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 โดนลุม โอ้ยโอ้ยโดนท่าคอมโบ ท่าคอมโบ PR P PR อะไรสักอย่างโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้า โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอบช้ำหมดแล้ว นี่ไอ้ นี่อีฟินเอออีฟินอีฟิน <laughs> This now พีรัต วีจันแนล ก็ยัง เรียบร้อย สวยสวย ชนะแล้วค่ะ ปิ้ง เสมาแล้วมาก่อน ฉันชนะแล้ว โอเคไปต่อ ซันโตโต เป็นตัวเอกจากภาค11โอเค ฉันจะชนะคนเอง ไป โอ้ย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 ลมลมลมโอ้ยโอ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งโอ้ย ซีบละ เฮ้ย เฮ้ยหลบได้ ฟาวเวอร์พิชิง ชุบอีฟิน อีฟิน โอ้ย ไอ้ท่าพวกนี้หลบไม่ค่อยจะได้นะท่าเสียเลือดเนี่ยเอ้ย ฟาวเวอร์ อีฟินเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดิสแนล เดมอนดัสเองโอ้ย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 อ้าว เงอฟาวเวอร์เปียง อีฟินเฮ้ยหลบได้ อีฟิน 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 อีฟินเฮ้ยหลบได้ โอ้ยโอ้ พี่ดับช่วยที โอ้ยมันน่าพุ่งไปหามันเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย เป็นผู้หญิงแบบ ใสๆนะครับไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ จะปึ๊บเก็บระฆังแสงก่อนระฆังแสงจึ๊บโอเค S mode ครบละ เดี๋ยวไปร่าง S mode เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ถึงครับ แล้วค่อยเปลี่ยนร่างทีนึงจึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเปลี่ยนร่างโชว์ก่อน อีฟินเออ เฮ้ยหลบได้เอ้ยจึ๊บปึ๊บได้ ฟาวเวอร์ นี่อะไรเนี่ย มันใช้เวทเหรอไม่ขยับไม่ได้ ฟาวเวอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันใช้เวทขยับไม่ได้โอ้ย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 หัวขาหัว ไอ้ โลแตกแล้ว โอ้ยอ้า ขึ้นมาสิ ตอนนั้นเจ๋งเออ สีดังเอ้ย หัว ตีหลบได้ เปลี่ยนร่างก่อนโอ้ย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 เดี๋ยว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  มาขังแสงจึ๊บ ฟีเซนาวเปียง X mode เฮ้ย X สามเหลี่ยมโอ้พลาด X โอเค โอ้ โอเค X โอเค สี่ฮิตเชียง ฮ่าสวยมาก ปิ้ง
I won because of all of you.
ฉันชนะคุณทั้งหมด ประมาณนั้นอะแปลให้ละ <laughs> โอเค ไปกันต่อ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก กราฟแลนเหรอ Yuna วัฒกราฟแลนเวล52ตัวร้ายจากภาค11โอเค มาเลย ตัวเอกชนะมาแล้ว ตัวร้ายยังนับภาษาอะไร เฮ้ยไม่อย่าดูถูกครับไอตัวนี้มันสามารถอัพ S Mode ของมันได้ด้วย เก่งมากไอตัวเนี้ย โอ้ย ฟาวเวอร์วิ่งไปชึบ ไปยัง ไอซีบ้า ไอ ชิบปุ๊บ ฟาวเวอร์วิ่งไปยัง เอ็กชิงอีฟินเจ้าโจจุ๊บ ผัวจ๋า อีฟิน อีฟินเออ อีฟินเอออัดมุมไปเอออัดมุม อัดมุม อีฟินโอ้ย บัสเดี๋ยว เออ ฝั่งนู้นมีบัสนะครับเป็นผู้ช่วยเอ้ย นี่ซีบราซีบรา ฟาวเวอร์เอ้ย เปี้ยงเอ้ยเอ้ย อ้า อยู่ไหนรู้นะทางแสง มันเก็บไปแล้วเหรอช่างเถอะเก็บไปแล้วช่างมัน เดี๋ยวยังไม่เก็บไม่เก็บ เอาเก็บไปแล้ว เราอยู่ข้างล่างครับเราขึ้นไปเก็บไม่ได้เอ้ยแอบมองเก่งในเฮ้ย เอ้ยซีบรา ฟาวเวอร์ ฟาวเวอร์เอ้ยไปยัง อีฟินเออ ซีบราเอ้ย ฟาวเวอร์โอ้ยเราโดน เอ้ยบัสเดี๋ยว เราพวกเดียวกันเอ้ยเอ้ยโตแตก เปี้ยง ดิสตัแนวโอ้ย เอ็กโมด อีฟิน เซอร์ฟินเอ้ย ไม่ทัน เซอร์ฟิน จีรัสช่วยที ฟีดัตแนวไดมอนด์ดัส ไดมอนด์ดัส นั่นไงมันเออนั่นไงมันเป็น X mode แล้วเดี๋ยว X mode อยู่ได้ไม่นานเออ Hellfire เดี๋ยวไปศึกษาก่อนไอตัวนี้ชื่ออะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ ปิ้งไอตัวเมื่อกี้เหรอ
Because of all of you.
ชนะเธอหมด นั่นแหละ โอเคตัวสุดท้ายละ Yuna ปะทะเอมเบอร์ตัวร้ายจากภาค2เอาแรก บวก attack 34อีฟินเออ เป็นตัว OP มาก อีฟินเอ้ยเดี๋ยวไม่ถึง ระยะการโจมตีไกลพอควรนะครับ น่าดูดิ แต่ก็ไม่ไกลพออยู่ดีอะโดด เอ้ยไม่ไดมอนด์ดัสเออ อีฟิน อ้อ โอ้ยโอ้ย เย้ยโอ้ย เออ เรียบร้อย ไม่ค่อยได้ใช้เลยฮะ ไอ้ summon เนี่ย ฟาวเวอร์วิ่งเฟียง เออ จื้อปึ๊บ ช้าเหรอโอ้ย เคนเดี๋ยวเราอยู่พวกเดียวกัน เราแก๊ง012คอสมอสจำไม่ได้ จำได้ไหมโอ้ย ใครจำไม่ได้ไป ฟาวเวอร์ ชิบปุ๊บ โลแตก โอ้ย ฟอร์วิ่งเอ้ยไปยัง ชึบ โอ้ยโดนตี โดนมันตีชึบปึ๊บ ชึบปึ๊บ แล้วขังแสง ชึบอย่าอยู่นิ่ง Yuna Yuna อยู่นิ่ง ยับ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  เอ้ยชึบมา โอเคเดินมา6,900โอ้ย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 โดนตีไกลโอ้ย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  โอ้ย โอเคโลแตกไปซะตี สายฟิน วู้ วิกตอรี่ปิ้ง เสกมาลายออกมา ชนะแล้วครับวู้คลีนเน็ต น่ารูปสวยๆ เป็นสาวญี่ปุ่นน่ารักน่ารักนะครับชุดกิโมโน โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิป Dissidia 012 Final Fantasy ในวันนี้ <laughs> เป็นไงครับสนุกกันไหม ก็ถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นอีกหรืออยากเล่นเกมอื่นอย่างเช่น Body Roll อะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเลยผมจะเล่นให้โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่นต่อไป โอเคครับ สวัสดีบายเย้วู้เจอกันเด้อ